กูไม่คุยด้วยเหี้ย คุย มึงรู้ไหมว่ากูฆ่าคนได้เลยอ่ะโมโหหิวอ่ะ มึงรู้จักกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ไหมไอ้เหี้ย คนโมโหหิวไม่อยากแดกด้วย คุยเย็ดแม่ เนี่ยเอามาเนี่ย นัดบ่ายโมงพ่อมึงตาย กูไม่อยากจะแดก มันเลยความหิวเลยจุดหิวกูแล้วกูไม่แดกแล้ว มันเลยจุดความหิวกูแล้ว มึงคิดดูดิเนี่ย กูตื่นตั้งแต่6 โมงนี่บ่าย 2ยังไม่ได้แดกข้าวเช้า ไม่ต้องเอามาทำเหี้ยอะไรกูไม่อยากแดกคุยเย็ดแม่ พ่อมึงตายมึงไม่ต้องทำมาหาแดกหรอกมึงไม่ต้องมาทำอาชีพนี้หรอกทำกระเจ๊งใครจะซื้อ มันเลยความหิวกูแล้ว มันฆ่าคนตายได้เลยกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่มึงจำได้ไหมอ่ะพ่อมึงตายมึงไม่ต้องทำหรอก ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ขึ้นหรอกมันไม่ตรงต่อเวลาไง กูไม่แดก มึงจะค้าขายมึงจะต้องทำให้ตรงเวลานี่มันจะบ่าย 2แล้ว กูเกลียดชิบหายคนไม่ตรงเวลากูเกลียด มึงจะค้าขายได้ยังไงอ่ะ มึงจะทำสเต็กขายคนเขาต้องกินก่อนเที่ยงใช่ไหมตอนเที่ยงใช่ไหมเข้างานบ่ายโมง นี่สเต็กมาส่งเกือบบ่าย 2อีก10 นาทีบ่าย 2พ่อมึงตาย มึงไม่ต้องทำหรอกทำกระเจ๊งกูไม่แดก กูเครียด เลยจุดหิวมาแล้วกูไม่อยากแดกแล้วคุยเย็ดแม่ กูตื่นแต่เช้ากูตื่น6 โมงทำงานกูไม่ได้ตื่นสาย ว่าตื่นเที่ยงแล้วมาแดกบ่ายโมงพ่อมึงตายกูตื่น6 โมงเช้าทำงานจนถึงเดี๋ยวนี้ มันเลยจุดความหิวที่กูจะแดกแล้ว เจ็บกระเพาะจนไม่อยากจะแดกแล้วคุยเย็ดแม่ มึงไม่ต้องทำหรอกทำกระเจ๊งถ้ามึงยังไม่เปลี่ยนสันดานน่ะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนสันดานมึงทำธุรกิจไม่ได้หรอกค่ะ กูรอจนกูเลยกูโกรธจนกูเลยกูเจ็บกระเพาะ กูจะช่วยมึงรีวิวให้มึงขายดีแต่มึงทำอย่างนี้กูหมดอารมณ์ค่ะ ไปรีวิวให้มึงกูก็เสียชื่อเสียง ใครสั่งมึงไปแดกก็มานั่งรอแล้วอารมณ์หิวอย่างกูอะ รีวิวให้มึงก็เสียชื่อเสียงกูอีกเนี่ย เพราะเขาสั่งแล้วเขาก็ต้องโกรธเหมือนกูอะกว่าจะได้แดก อย่าทำเลยไม่ใช่มืออาชีพ กูคนแก่แล้ว61ต้องมานั่งเจ็บกระเพาะ ตั้งแต่10 โมงจนถึงเดี๋ยวนี้ มันเลยที่กูจะแดกแล้วกูไม่มีอารมณ์จะแดกแล้ว ความเครียดความโกรธเข้ามาแทนที่แล้ว ความทุกข์เข้ามาแทนที่แล้ว ใครที่ก็จะไปแดกของมึงแดกแล้วต้องทุกข์อย่างกูอ่ะ มึงต้องเปลี่ยนสันดานมึงเลยถ้ามึงไม่เปลี่ยนมึงทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกชีวิตนี้อ่ะ มันเลยจุดที่กูจะแดกแล้วเนี่ยเพราะกูเจ็บกระเพาะตั้งแต่10 โมงรอแดกสเต็กมึงอ่ะ กูไม่บอกร้านหรอกบอกทำเหี้ยอะไร กล้องกูยังไม่ไปแพนถึงเลยไม่พูดถึงเลยพอแล้ว หงุดหงิด กินข้าวก็ต้องกินอย่างอร่อยแล้วมีความสุขไม่ใช่มาหงุดหงิดอย่างนี้พ่อมึงตายเย็ดแม่ ฮัลโหล พ่อมึงตายโทรมาทำไมคุยเย็ดแม่ มึงไม่เข้าใจอารมณ์คนกิน เวลาคนหิวอ่ะมึงไม่เข้าใจอารมณ์คนกินไง ฮัลโหล บอกว่าจะให้บอกชื่อร้านก็ไม่บอกหรอกค่ะ บอกทำเหี้ยอะไรทำให้กูเสียอารมณ์ขนาดนี้คุย บอกไอ้เบอร์เหี้ยนี่ก่อนเลว ทีนี้ไม่เอาแล้วแหละไอ้พวกที่ว่าจะเอาเหี้ยอะไรมาให้แดกนะไม่ต้องรอ เช้าเราก็อุ่นอะไรแดกไปก่อนไม่ต้องมารอมันไปหวังดีกับมัน ว่าถ้าแดกไปแล้วเดี๋ยวมันเอามาแล้วกูแดกไม่ลง แล้วมันจะไม่อร่อย ทีนี้ไม่เอาแล้วต้องรักสุขภาพตัวเราเอง ไม่ต้องไปรีวิวให้ใครฟรีไม่ต้องไปทำอะไรให้ใครอ่ะ แล้วเราก็ต้องมานั่งเจ็บกระเพาะตั้ง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงจนเครียดไปหมด